สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Kaofang Area ก็สถานที่ก็จะแปลกตานิดนึงเนาะ ตอนนี้เนี่ยฟางกลับมาบ้านที่ต่างจังหวัดเนาะ แล้วตอนนี้ก็มาอยู่เป็นเพื่อนแม่ที่สำนักงาน มันก็เลยจะมีแบบของข้างหลังแบบเออวุ่นวายมากเลย ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณทุกยอด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ตลอด คือมันเป็นกำลังใจให้ฟางมากๆ ขอพูดถึงคลิปนี้ก่อนเลยที่ทดสอบกันแดดในเซเว่นใช่ไหม มันมียอดดูถึง หนึ่งแสนวิวทุกคน หนึ่งแสนวิว คือแบบฟางดีใจมากไม่คิดว่าตัวเองอ่ะจะมาถึงขนาดเนี้ย เออ ก็คิดว่าเป็นคลิปที่มีคนเข้ามาด่าเยอะมาก แล้วก็คนดูเยอะมาก คือไม่รู้ว่าคนเข้ามาดูหรือเข้ามาด่า ก็คือแบบก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับ หนึ่งแสนวิวก็คือถ้ามันถึงหนึ่งล้านได้ก็จะขอบคุณมากๆเลย ก็เป็นคลิปที่ฟางตั้งใจมากจริงๆแล้วคือแบบเออหน้าสดมากอะไรแบบหน้าไม่ตรงไม่แต่งแล้วไปนั่งตากแดดอย่างเงี้ยนะแล้วก็ดีใจที่ผลตอบรับมันดีเนาะปีนี้ก็หวังว่าอยากจะมีคลิปพีคๆอย่างนั้นสัก สี่ห้าคลิปถ้าเป็นไปได้ถ้าคิดออกว่าจะทำอะไร คือตอนนี้ยังคิดไม่ออกใครอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะก็สำหรับปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขพบเจอแต่คนดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต โชคดีกันตลอดทั้งปีสวยๆรวยๆเฮงๆปัวๆเลยนะคะทุกคน ด้วยความว่าปีที่แล้วเนี่ยฟางรีวิวไอเทมในเซเว่นไปเยอะมาก ฟางก็เลยรวบรวมมาให้ทุกคนเป็น Best of สองพันสิบแปด ในหมวดถูกและดีมีในเซเว่นนั่นเอง มาดูกันว่าทั้งหมดในปีที่แล้วเนี่ยฟางชอบตัวไหนบ้าง ไปดูกันเลย ก็จะต้องบอกทุกคนก่อนนะว่าอันเนี้ยมันเป็นแสงธรรมชาตินะ ปกติฟ้าจะถ่ายในห้องใช้ไฟเนาะ แสงอ่ะมันก็จะมีแบบว่ามืดๆบ้างสว่างมาก เพราะเราก็กำหนดพระอาทิตย์ไม่ได้ แล้วตอนที่ฟ้างถ่ายตอนนี้ก็มันก็เป็นตอนเที่ยงเนาะ แดดมันกำลังแรงแรงมาก เออ มันก็เลยแบบ นั่นแหละหน้ามันก็เลยส้มๆหน่อยนะ เราจะมาเริ่มที่หมวดสกินแคร์ก่อนเลย เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยฟางรีวิวไปเยอะมากๆตะดาม นี่ มากหน้าหลายตามาก ก็เราจะไปอย่างเร็วๆนะทุกคน เพราะคิดว่าคลิปนี้มันต้องยาวแน่ๆ เพราะมันก็เยอะอะเนาะ เริ่มที่ตัวแรก ตัวแรกคือตัวนี้ Nivea Sun Protect and White Instant Aura Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ตัวเนี้ยคือมันหมดแบบหมดเกลี้ยงเลย ฟางใช้แบบซองหมดไปประมาณสองหรือสามซอง แล้วฟางก็ตอนนี้ก็ซื้อแบบ หลอดขนาดจริงมาใช้แล้วซื้อสักทีเนาะอันเนี้ยรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะซองละยี่สิบบาทนะทุกคนคือจะบอกว่าตัวเนี้ยที่ชอบแล้วคือยกให้เป็น the best ก็คือเนื่องจากคลิปนั้นนั่นแหละที่เราซื้อมาทดสอบก็คือตัวเนี้ยมันช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างขึ้นแต่กันนิดนึงนะนิดนึงแล้วก็ไม่มันไม่เยิ้มไม่เป็นคราบกันแดดได้ดีที่สุดเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราเชื่อตัวเองอ่ะเพราะตัวเองอ่ะเป็นคนทดสอบใช่ไหมถ้าทุกคนดูคลิปทดสอบกันแดดใช่ไหมทุกคนก็จะรู้ว่าตัวเนี้ยคือ the best ที่สุดเลยไปตัวต่อไปกันเลย ต่อมาคือตัวนี้สมูทโตเซรั่มไข่แดงฮอกไกโดตัวเนี้ยคือถ้าใครตามทวิตฟางก็จะเห็นว่าฟางพูดถึงบ่อยมากหรือว่าตามในช่องนี้ก็ตามทุกคนก็จะเห็นว่ามีทำคลิปแยกให้เลยคือแบบชอบมากมันดีมากๆคือฟางไม่คิดว่าเซรั่มแค่เนี้ยมันจะทำให้หน้าดีขนาดเนี้ยคือทาปุ๊บนะตื่นมาอีกคืนนึงหน้านุ่มนุ่มมากหน้าเด้งหน้าดีผิวละเอียดมากแต่เรื่องรูขุมขนเนี่ยฟางยังไม่เห็นเท่าไหร่นะแต่คือแฟนฟางใช้รูขุมขนอะมันกระชับขึ้นผิวมันละเอียดขึ้นจริงๆทุกคนหน้านุ่มมากๆแล้วกลิ่นเขาก็หอมมันเกลี่ยง่ายซึมไวไม่เหนอะใครชอบแบบอะไรที่มันไม่เหนอะนะถูกและดีตัวนี้เลยแนะนำมากๆถัดมาสายหน้าฉ่ำวาวผิวชุ่มชื้นถูกและดีก็ต้องเป็นตัวนี้ นามิอาร์มเฟรชโรเลมอนไบรท์นิ่งเจลตัวนี้คือเคยรีวิวไปแล้วนอกจากหน้าจะฉ่ำวาวแล้วมันยังช่วยให้ผิวกระจ่างใสด้วยแต่เรื่องกระจ่างใสเนี่ยฟางจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่แต่รู้สึกว่ามันผิวชุ่มชื้นฉ่ำวาวมากยิ่งทาก่อนแต่งหน้านะเครื่องสำอางยิ่งติดทนมากแล้วผิวเราก็จะชุ่มชื้นแบบฉ่ำแบบผิวดีมากๆคือทาไป sleeping mask ก่อนนอนก็ได้แล้วคือราคาถูกด้วยตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดน่าจะสี่สิบเก้าบาทมั้งคือแบบมันได้สารพัดประโยชน์มากด้วยถัดมาก็เป็นตัวนี้ตัวนี้ Smooto Lemon C Acne Plus White Serum ตัวนี้ฟางก็เคยทำคลิปแยกไปแล้วคือมันเป็นเซรั่มอันเก่าแต่เป็นสูตรใหม่ของสมูทโตนั่นเองตัวนี้ฟางชอบก็เพราะว่ามันค่อนข้างมีเลมอนแบบเข้มข้นมากๆเข้มข้นชนิดที่ว่าคูณสามเลยแล้วมันอ่ะช่วยลดรอยจากสิวได้ดีมากๆก็คือถ้าเราเป็นสิวช่วงไหนเนี่ยคือใช้เนี้ยอันนี้คือฟางไม่ได้ทาเป็นจุดเลยนะฟางทาทั้งหน้าเลยใครอ่ะอยากให้รอยสิวจางเร็วแนะนำตัวนี้เลยให้รีบทาเลยตัวนี้จะไม่ได้ว่าสามสิบเก้าหรือสี่สิบเก้านะค่อนข้างโอเคมากฟางชอบนี้แล้วก็ไม่เหนอะด้วยถัดมาเป็น Garnier Skin Natural Pure Active Matcha Deep Clean Clay Mask ตัวเนี้ยมันจะเป็นมาร์คชาเขียวที่ฟางชอบมากๆคือพูดรีวิวไปหลายครั้งมากคือซ้ำบ่อยมากๆคือในเซเว่นหายากมากฟางบอกเลยฟางไม่รู้ว่าที่อื่นมาหายากไหมแต่ว่าที่ที่ฟางอยู่อ่ะคือมันหายากมากแบบไปทีไรก็หมดไปทีไรก็ไม่มีต้องไปซื้อที่บิ๊กซีอ่ะตัวเนี้ยคือฟางชอบที่ว่า มันทาง่ายพอทาปุ๊บอะมันก็จะร้อนหน้าแบบร้อนเผาๆเหมือนเราไม่สบายอย่างเงี้ยมันค่อนข้างช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายเวลาทาช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็สิวเซียนด้วยที่ฟ้างเห็นผลก็คือสิวเซียนเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยแบบสิวเซียนที่มันแบบเล็กๆอะไรเงี้ยคือถ้าทาทิ้งไว้มันจะรู้สึกว่ามันผุดผุดขึ้นมาเลยทุกคนฟ้างไม่รู้ว่าความร้อนไปดันให้มันขึ้นมาหรือเปล่าเออแต่รู้สึกว่ามันมันผุดขึ้นมาเลยเวลาเราล้างหน้าออกเราจับอะเราจะรู้สึกได้ว่าอุ๊ยเหมือนมีอะไรขึ้นหน้าวะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นสิวเซียนที่มันแบบว่ารากไม่ฝังลึกอะไรเงี้ยคือแบบสครับสครับหรือใช้มือถูมันก็หลุดแต่ว่าที่มันรากฝังลึกหน่อยมันก็ไม่หลุด <laughs> เออแต่คือใช้แล้วสบายหน้าแล้วก็หน้าไม่มันด้วยฟ้าค่อนข้างชอบเลยวันไหนที่รู้สึกแบบว่าหน้าเหนื่อยล้ามากหรือเหนื่อยล้ามากอยากผ่อนคลายก็ใช้ตัวนี้ซึ่งมันทาทิ้งไว้แค่สามนาทีมันง่ายมากๆคือมันไม่ต้องรอนานอย่างเรามาร์กหน้าเรามาร์กหน้าเราก็ต้องรอประมาณยี่สิบนาทีอันนี้แค่สามนาทีก็แบบหน้าเด้งแล้วชอบมากแล้วก็ตัวนี้คือไม่พูดถึงคงไม่ได้เลยก็คือตระกูล บี เค นั่นเอง
Wow.
ตัว บี เค ที่ฟังชอบมากๆก็จะมีอยู่สองตัวเนาะขอพูดถึงตัว บี เค Acne Serum Brightening เราจะพูดถึง บี เค Serum ก่อนเนาะตัวเนี้ยเป็นเซรั่มสำหรับคนเป็นสิวช่วงไหนที่ฟางแบบสิวขึ้นหรือสิวผดขึ้นเนี่ยฟางก็จะทาเลยคือทาเป็นแบบว่าเซรั่มตัวแรกที่ลงเลยเพราะว่าหนึ่งมันช่วยให้หน้ามันน้อยลงพอหน้ามันน้อยลงอ่ะเราก็จะไม่เป็นสิวเท่าไหร่และยิ่งแบบว่าใช้ควบคู่กับตัวมาร์ค บี เค อ่ะก็จะรู้สึกว่าสิวผดอ่ะมันยุบเร็วมากๆด้วยแล้วคือมันมันก็เกลี่ยง่ายซึมไวอ่ะก็เลยค่อนข้างชอบนะตัวนี้
Wow.
บี เค แล้วก็ตัวนี้คือสุดๆเลยก็คือ บี เค Mask นั่นเองตัวนี้คือมันเป็นมาร์คโคนสีเขียวๆแล้วมันก็แบบเป็นกลิ่นมิ้นท์ๆอ่ะเวลาแบบทาพอกสิวไว้มันก็รู้สึกว่าเย็นหน้ารู้สึกแบบสบายหน้าดีเรื่องสิวผดเนี่ยคือต้องใช้เวลาแต่แบบถ้าสิวเป็นหัวอะไรเงี้ยคือทาไว้ประมาณแบบอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มยุบก็จะหายค่อนข้างไวตัวนี้ก็ชอบก็หายากแล้วก็หมดไวเหมือนกันก็ต้องไปซื้อที่บิ๊กซีอะไรเงี้ยแต่ก็แบบชอบมากๆแนะนำเลยตัว บี เค นี้มาถึงหมวดเมคอัพกันบ้างเนาะเริ่มที่ตัวแรกตัวนี้คือฟางรีวิวไปหลายรอบมากแล้วคือซื้อหมดหลายซองมากประมาณ สี่ห้า ซองแล้วมั้งก็คือ Pond's White Beauty Tone Up Cream ตัวนี้คือ ยี่สิบ บาททาปุ๊บขาวปั๊บเลยไหนที่ไม่ต้องการแต่งหน้าเยอะทาแค่ตัวนี้ก็อยู่แต่ว่าถ้าคนผิวสองสีเนี่ยคือห้ามทาเยอะอะถ้าทาเยอะก็คือแบบหน้าลอยแน่ๆก็มันเป็นกลิ่นน้ำนมมันหอมมากๆ ยี่สิบ บาทเองทุกคนไปซื้อค่ะตัวนี้ ถัดมาเป็น บี บี Primer Solar บี บี Primer เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกตัวเนี้ยฟางชอบที่มันค่อนข้างฉ่ำพอทาปุ๊บแบบมันจะได้ผิวที่สวยมากมันไม่ค่อยแมทเท่าไหร่มันยังมีความชุ่มชื้นอยู่แล้วก็แบบมันจะผิวฉ่ำๆวาวๆแบบสาวเกาหลีอ่ะก็เลยชอบมากทาแล้วผิวสวยคนก็จะทักตลอดว่าโอ้ใช้อะไรถึงผิวสวยก็คือตัวนี้เลย แต่ว่าความคุมมันอ่ะมันจะไม่ค่อยคุมมันเท่าไหร่แต่ว่ามันจะไม่เป็นคราบแล้วมันก็ไม่เยิ้มนะต้องใช้แป้งเซตแล้วก็ซับระหว่างวันด้วยตัวนี้มาถึงตัวที่เพิ่งมาล่าสุดตัวนี้คือคุมมันสุดๆปกปิดได้ดีมากแบบเป็นขวดอะฟางชอบมากแต่เขาออกแบบเป็นซองแล้วก็คือนี่ Maybelline Fit Me แบบซองเบอร์หนึ่งสองศูนย์สำหรับฟางเนี่ยตัวนี้มันจะมีความขาวไปนิดนึงแต่พอทาไปสักพักอะมันก็จะเริ่มแบบกลืนกับผิวไปเองอะเพราะว่าเบอร์หนึ่งสองแปดมันค่อนข้างเหลืองเลยฟางใช้แล้วก็ไม่รอดนะก็เลยใช้เบอร์หนึ่งสองศูนย์นะแล้วก็คือพอมันมีแบบซองอะมันพกพาง่ายมันค่อนข้างสะดวกมากๆคือแบบขวดอะฟางชอบของเขามากคือจะหมดขวดแล้วอะแล้วมันมีสีให้เลือกเยอะมากมันคุมมันได้ดีมากๆคือฟางเคยทาไปกินหมูกระทะครั้งหนึ่งอะแล้วคือวันนั้นอะคือไม่ได้เซ็ตแป้งเลยคือหน้ามันมันแค่นิดหน่อยเองแล้วฝ้าผิวมันเฉพาะช่วง T-zone เนี่ยทุกคนมันจะหลุดตรงช่วงจมูกหน้าแก้มอะไรเงี้ยแต่ส่วนอื่นคือยังหน้าเป๊ะหน้าครบแล้วคือผิวสวยมากปกปิดได้ดีบิวเพิ่ม layer ได้มันก็ matte อยู่นะ matte กว่าตัว บี บี Solar แต่ว่ามันก็ไม่ได้แห้งขนาดนั้นนะก็เลยรู้สึกว่าโอเคมากถัดมาเป็นตัวที่ peak มากคือเห็นแล้วแบบไม่ซื้อไม่ได้อะก็คือนี่ Sit to Sit นั่นเองตัวนี้คือฟ้าเคยทำรีวิวแยกไปแล้วทุกคนก็จะเห็นนะว่ามันปัวแค่ไหนมันเลิศแค่ไหน item ที่ฟ้าชอบมากๆก็คือสองตัวนี้ก็คือมาสคาร่ากับลิปนั่นเองลิปเนี่ยจะเป็นเบอร์สามเราจะพูดถึงมาสคาร่ากันก่อนข้อเสียของมันก็คือหัวแปรงมันอ่ะจะค่อนข้างใหญ่แต่มันสะดวกที่ว่าเวลาเราไปต่างจังหวัดอะทุกคนเราไม่จำเป็นต้องพกมาสคาร่าไปก็ได้แล้วคือมันเป็นแบบซองอะคือเราสามารถยัดเครื่องสำอางไปได้เยอะแค่ไหนก็ได้แล้วแบบนี้คือแบบมันอาจจะเหมือนแบบมีน้อยนะมีแค่ช่วงแค่นี้ใช่ไหมแต่แบบคือมันใช้ได้หลายครั้งมากๆแล้วมันก็คุ้มมากคือฝ้าใช้มาตลอดคือมันก็ยังอยู่คือปัดแล้วแบบขนตาสะพรึงเหมือนขาตะขาบเลยแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อคือดีมากๆคือเราไม่คิดว่ามันราคาสี่สิบเก้าบาทมันดีอะไรขนาดนั้นนะเออแล้วแพ็กเกจมันน่ารักมากคือเห็นอะต้องหยิบอะทุกคนตัวเนี้ยคือถ้าใครมองหามาสคาร่าถูกและดีคืออันเนี้ยถูกกว่า Maybelline อีกนะตัวเนี้ยแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อเหมือนกันด้วยก็ลิปตัวเนี้ยคือน่าจะเป็นสีที่หลายคนชอบมากๆซึ่งฟังก็ชอบมากๆมันเป็นสีน้ำตาลอมแดงเนาะคือมันทาแก้มก็ได้ทาปากก็ได้แต่ว่าฟางชอบมาทาปากมากกว่าเนี่ยมันจะมีความน้ำตาลแดงๆส้มๆพอแสงมันส้มหน่อยนะมันก็เลยจะดูออกส้มๆหน่อยแต่ว่าเวลาทามันจะมีความแดงๆหน่อย ฟางว่ามันค่อนข้างโอเคเลยคือเนื้อลิปมันนุ่มมากแล้วมันก็ทาง่ายมากแปรงก็ดีแบบดีมากอะแล้วก็แบบมันอาจจะไม่ค่อยติดทนเท่าไหร่นะแต่แบบคือเนื้อดีกลิ่นหอมสีดีคือดีหมดเลยคือชอบมากแล้วมันทาได้หลายครั้งมากทุกคนอันเนี้ยคือแนะนำเลยพกไปต่างประเทศก็ได้พกไปต่างจังหวัดก็ได้คือง่ายอ่ะมีแค่เนี้ยก็คือจบเลยเอ้าทุกคนคือลืมพูดถึงสกินแคร์อีกตัวหนึ่งตัวเนี้ยฟ้าเพิ่งมาใช้ช่วงหลังๆเนาะก็คือนี่ โปรวาเมดอะโลเวล่าเจลคือตัวเนี้ยชอบมากๆ คือใช้หลอดที่สามแล้วอะคือไปทะเลก็พกตัวนี้กลับบ้านต่างจังหวัดก็พกตัวนี้ คือแบบด้วยความว่ามันเป็นหลอดเล็กพกง่ายราคา หกสิบเก้า บาทเองแล้วมันคือ มันช่วยให้หน้าชุ่มชื้นด้วยความมันเป็นอะโลเวล่าใช่ไหม เวลาเราทามันจะเหมือนแบบว่าหน้ามันจะตึงๆเหมือนเราเคลือบผิวไว้ ช่วยให้หน้าชุ่มชื้นคือหน้าไม่แห้งไม่ลอกต่อให้อากาศจะหนาวแค่ไหนคือพกตัวเนี้ย ตัวเดียวเอาอยู่ตอนฟางไปทะเลฟางก็พกแค่ตัวเนี้ยกับชีตมาคือเอาอยู่ มันซึมไวเกลี่ยง่ายไม่เหนอะหน้าคือชอบมาก แล้วก็ตัวนี้เป็นอีกตัวที่เซอร์ไพรส์มาก ตอนแรกไม่คิดว่าจะชอบคือซื้อมาขำๆแต่ว่าดันชอบเฉยเลยก็คือนี่ Pond's White Beauty Insta Bright Tone Up Milk Powder ตัวนี้อยู่ในลายเดียวกันกับ Tone Up Milk ที่ฟางใช้เป็น base ทาหน้าเนาะ ตัวนี้เป็นแป้ง คือแป้งของเขาเนี่ย มันจะค่อนข้างแบบพอทาปุ๊บหน้าจะขาวเลย คือค่อนข้างขาวเลยทีเดียว แล้วก็มันจะมี shimmer ด้วย เออ แต่ว่าในที่นี้ฟางขอเรียกว่า glitter ละกัน เพราะมันเป็น shimmer ที่แบบใหญ่ใหญ่มาก คือแบบถ้าทาไปโรงเรียนเนี่ยคิดว่าครูต้องจับได้แน่ๆ แต่ว่าถ้าทาแบบปกติหน้าแบบจะออร่าจะสว่างกระจ่างใส คือแบบวันไหนที่ทานะแฟนก็จะทักว่า อุ้ยทำไมวันนี้แบบสวยจัง ทำไมหน้าขาวกระจ่างใส หน้าออร่าจัง ก็คือใช้ตัวนี้เลย มันเซอร์ไพรส์ฟางมาก แล้วฟางก็ใช้มาตลอดเลยนะ แต่ตัวนี้มันไม่ค่อยคุมมันเท่าไหร่ ต้องแบบต้องซับหน้าตลอด เออ แต่ว่ามันทาแล้วหน้ามันมีออร่ากระจ่างใสดีก็เลยชอบนะ รู้สึกจะ สามสิบ บาทหรือ สามสิบเก้า เนี่ยแหละ คือประทับใจมาก ตัวต่อไปเป็นดินสอเขียนคิ้วของ Beauty Q นะทุกคน หัวดินสอเป็นแบบคล้ายๆ สาม ดี นะ สีชัดมาก มันนุ่มขนาดที่ว่ามันเอามาเขียนขอบตาได้ทุกคน คือฝ้าเคยเอามาเขียนเป็น inliner ได้ ไม่แสบขอบตาเลย ซึ่งมันโอเคมากๆ แต่ข้อเสียมันเนี่ย ด้วยความมันเป็นแบบหัว สาม ดี อะหัวใหญ่ๆ ใช่ไหม มันจะทำให้เราแบบเขียนแล้วก็แบบจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ มันจะรู้สึกเหมือนมันทู่ๆอ่ะ จะทำให้เขียนเลอะง่ายด้วย ต้องคอยระวัง แต่ว่าฟางก็ไม่ค่อยซีเรียสอะไร ซึ่งมันโอเคมากๆ ลืมบอกทุกคนก่อนจะบอกทุกคนว่าฟางเนี่ยไม่ค่อยสบายเนาะ คือฟางไอช่วงปีใหม่นี่ เวลาอัดคลิปอะเสียงมันก็จะมีเปลี่ยนบ้าง เออ ก็จะมีไอมีอะไรบ้างเนาะ ลืมบอกเออ ก็มาสุดท้ายลิปที่ฟางชอบ คือแบบมันมีเยอะมากทุกคน นี่ favorite lip ในเซเว่นที่ชอบนะ มีหลายตัวมากเดี๋ยวจะสวอตให้ดู เริ่มจากตัวแรกก่อนเลย ตัวเนี้ยคือเป็นตัวที่ฟางชอบมากๆ คือใช้บ่อยมาก สีเนี้ยคือสีที่แบบดีมาก มันเป็นสีแดงที่ฟ้าแบบชอบมาก I love เลย นี่จะทายดู เนี่ยมันเป็นแดงสดๆ แล้วมันมีกลิ่นหอมด้วย มันจะเป็นแดงมีความอมชมพูนะทุกคน แต่ว่าเนื่องจากว่าแสงมันส้มๆเนาะ มันก็เลยจะออกไปส้มๆหน่อย เป็นลิปของ Baby Bright นั่นเอง ฟังจำไม่ได้ว่าราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า อ่ะ เอ้ย หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เออไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันใช้ดีมาก คือเขามีทั้งหมด ยี่สิบ สีนะ แต่คือเซเว่นไม่แน่ใจว่ามันมีทั้งหมดกี่สี แต่เนี้ยมันเป็นรุ่นแรก ก็คือรุ่นแรกมันจะออกมา สิบ สีแรก แล้วก็รุ่นหลังออกมาเป็น สิบเอ็ดถึงยี่สิบ มั้งถ้าฟังจะไม่ผิดนะ ก็โอเคมาก คือมันแท่งแค่เนี้ย มันพกพาสะดวก สีมันดี เนื้อมันดี ติดทนค่อนข้างโอเคเลยอะแล้วมันก็กลิ่นหอม มันแบบสบายปากมากๆ ชอบมาก ถัดมาเป็นตัวนี้ คือตัวเนี้ยคือพีคมาก คือซื้อมาแบบขำๆอะเอาจริงๆ นั่นก็คือ U-Star Holo Velvet ตัวเนี้ยเป็นสีที่บอกเลยว่า ถามว่าชอบอะไรขนาดนั้นไหม สีก็ไม่ขนาดนั้น แต่ว่าฟางชอบในความติดทน ติดทนมาก ไปกินหมูกระทะทุกคน หลุดแค่นิดเดียวไม่น่าเชื่อเลยคือพีคมากๆ ติดทนมาก ชอบมาก แล้วแบบเนื้อลิปมันเกลี่ยง่ายมาก จริงๆอ่ะ มันจะเป็นสีแบบ ชมพูตุ่นๆอ่ะ แต่ในนี้มันออกส้มอีกแล้วอ่ะ งงมากเวอร์ ด้วยความแสงอะไรอย่างงี้ด้วยแหละ เป็นลิปเหมือน lip ink อ่ะ เออ มันไม่เชิงว่า velvet ขนาดนั้น มันจะมีความแบบน้ำน้ำเออ แล้วก็เกลี่ยง่าย ปลายปาก แล้วก็ติดทนโคตรๆตัวนี้ ถัดมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้ฟางซื้อมาเพราะว่ามันเป็นสีแดง <laughs> ฟางไม่รู้ว่าแบรนด์ชื่อแบรนด์เต็มๆชื่อว่าอะไร แต่ฟางรู้ว่ามันชื่อว่าแบรนด์ เอ อาร์ อันนี้มันเป็นสีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะ นี่มันจะเป็นสีแดงอย่างนี้เลยทุกคน โอ้ออกส้มอีกแล้วอะด้วยความแบบไฟมันส้ม แต่จริงๆมันออกแบบเออมันออกแดงอมส้ม ตัวเนี้ยเป็นแดงอมส้มนะ แต่ว่าแบบจริงๆมันจะแดงกว่านี้ชอบมากๆ เนื้อมันอะจะมีความแห้งหน่อย แต่ว่าสีมันอะ pigment มันแน่นสีมันสวย แล้วก็แบบทาง่ายมากๆสำคัญนะทุกคนเนี่ยจะให้ดู หัวมันเป็นแม่เหล็กด้วยในราคาจำไม่ได้ว่าร้อยเท่าไหร่ยี่สิบเก้า ห้าเก้าหรือเจ็ดเก้าเอออยู่ประมาณนี้ แล้วก็ถัดมาที่ฟ้าเพิ่งลงรีวิวไปล่าสุดนั่นก็คือนี่ ยู ซี X Disney อันนี้เป็นคอลเลกชันฉลองครบรอบ เก้าสิบ ปีของมิกกี้เมาส์สีที่ชอบไม่ต้องพูดถึงเลยก็คือเบอร์ห้าสีแดงสดนั่นเอง เราไปสายสีแดงเนาะนี่ อันนี้คือแดงแบบแดงสดๆ แดงจ๋าแดงจี๊ดจ๊าดเลย คือชอบมาก ตัวนี้จะเป็น lip ink แบบ creamy matte เนาะ ก็คือ lip ink เนี่ยต้องรอให้มันแห้งก่อนมันถึงจะติดทนมากๆ แต่สีมันสวยมากดูดิ มันแดงนะทุกคนไม่ใช่แดงอมชมพูนะเนี่ยนะอาจจะเห็นว่าแดงอมชมพูแต่จริงๆมันแดงแดงมากๆแดงสุดๆเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ฟางชอบเลยก็คือนี่ Mistine Polka Dot นั่นเอง ตัวนี้เป็น tint lip เป็น lip and cheek นั่นเอง ซึ่งมันเซอร์ไพรส์มากๆ พอมิสทีนอะมาบุกตลาดเซเว่นใช่ไหมก็รู้สึกว่าเออมันหาง่ายมากขึ้น คือฟ้าอะชอบมากที่มิสทีนอะเขามาบุกตลาดเซเว่นรู้สึกว่าของมิสทีนอะเขาขายดีหลายอย่าง และบางครั้งเราอยากจะใช้อะคือมันก็หาซื้อยากไง ถ้าไม่ได้หาซื้อตามร้านค้าทั่วไปอะไรเงี้ย คือมันต้องไปดั้นด้นหา แต่พอมันมาขายในเซเว่นก็รู้สึกว่า เออ มันดีเว้ย คือชอบอะแล้วตัวเนี้ยคือชอบมากด้วยความว่ามันติดทนมาก นี่จะดู มันมีกลิ่นหอมเล็กๆด้วย แล้วสีมันแบบน่ารักมาก มันเป็น tint แบบเนี้ย มันเป็นชมพูแดงๆ แต่คือทาแค่ข้างในอะมันจะดูแบบน่ารักฟุ้งฟิงมาก นี่ ทาข้างในแล้วก็ทาแบบ ombre เออ ทาแบบเป็น blend ออกมา ให้ข้างในมันมีสีหน่อย มันก็จะดูน่ารักสดใสสมวัยวัยรุ่นมาก ดูดิ น่ารักมาก แล้ว packaging ก็แบบข้างในเป็นแบบนี้ ดูดิ เป็นขวดอย่างเงี้ยน่ารักมาก นี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่ จะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยคือ favorite ถูกและดีมีในเซเว่นที่ฟ้าชอบมาก ชอบมากๆเลย สกินแคร์นี่คือซื้อซ้ำบ่อยมากๆ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆจะชอบเนาะ ก็มารอดูกันว่าต่อไปจะเป็นหมวดไหนเนาะสำหรับวันนี้ฟ้าขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย